สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการ MetalworkingUpdate กับช่วง Engineer อยากเล่า ผมณัฐธีจรัสโสภาพัฒน์
ผมก้องทรงพลจงเสถียรภาพครับ
วันนี้เรามีเรื่องอะไรมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกันดีครับ
วันนี้ในช่วง Engineer อยากเล่าวันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงตัวขนแปรงครับ แปรงขัดลบครีบที่ใช้ในอุตสาหกรรมนะครับ โดยที่แปรงที่เราจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกแปรงที่สามารถใช้งานบนเครื่องจักรพวกเครื่อง CNC ต่างๆได้นะครับครับผม
ครับผม อ้าวเท่าที่ผมเคยเห็นในอุตสาหกรรมก็จะมีพวกแปรงไนลอน
ใช่
แปรงลวดต่างๆใช่ไหมครับแล้ววันนี้ที่จะมาพูดนี่คือมันเป็นแปรงอะไรยังไงครับ
ครับผม อ่างั้นผมต้องเล่าก่อนครับว่าตัวแปรงทั่วๆไปที่เราเคยใช้กันมาเนี่ยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวแปรงที่สามารถทำงานบนเครื่องจักรได้นะครับแต่มันจะมีแปรงอีกหลายชนิดนะครับพวกแปรงขนม้าแปรงขนอ่อนต่างๆเนี่ยวันนี้เราก็อาจจะไม่ได้พูดถึง
อ่าครับผม
นะครับผมซึ่งแปรงที่เราพบกันได้ทั่วไปนะครับแล้วก็จะเจอกันบ่อยๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแปรงโลหะครับเส้นใยของตัวแปรงเนี่ยก็จะทำมาจากโลหะไม่ว่าจะเป็นโลหะประเภทเหล็กนะครับหรือว่าสแตนเลสบางครั้งก็ทำมาจากทองเหลืองบ้างก็มีเหมือนกันก็แล้วแต่การนำไปใช้กับวัสดุของชิ้นงานนะครับ
อืม ครับผม
ซึ่งไอตัวแปรงเหล่านี้ครับผมมันจะใช้ความแข็งของตัววัสดุตัวมันเองนะครับในการเขาเรียกว่าทำการใช่ขัดตัวเองขัดลบครีบออกไปนะครับผม
ขัดถูเอง ครับผม
ซึ่งแปรงประเภทนี้เนี่ยนะครับก็จะสามารถนำมาใช้งานได้นะครับอย่าง
อืม
ในภาพที่แสดงให้เห็นไว้นะครับก็จะมีพวกแปรงลวดกับแปรงทองเหลือง
ครับ
รวมถึงสองรูปทางด้านขวานะครับก็จะเป็นพวกแปรงไนลอนนะครับแปรงไนลอนเนี่ยก็จะมีอีกสองแบบด้วยกันนะครับก็คือแปรงไนลอนแบบที่เป็นแปรงไนลอนแบบเพียวๆเลยพวกนี้ก็คือจะใช้เส้นใยไนลอนเนี่ยเป็นตัวทำงานในการปัดเศษออกนะครับกับอีกประเภทหนึ่งเราอาจจะเห็นเป็นสีเทาๆนะครับดำๆนะครับพวกนี้เนี่ยด้านในจะมีเม็ด abrasive อยู่ด้านในครับพี่ซึ่งสามารถที่จะเลือกได้ว่าอยากให้มันเป็นเบอร์หยาบเป็นเบอร์ละเอียดอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเส้นใยที่เราพบทั่วๆไปเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะประมาณสองแบบนี้ครับมันโลหะกับพวกไนลอนครับพี่
ไนลอนที่มีทั้งมีวัสดุขัดถูกับไม่มีวัสดุขัดถู
ใช่ใช่ใช่ครับพี่
แล้วทีนี้ไอ้แปรงเซรามิกที่เราจะพูดถึงกันในวันเนี้ยมันมีความแตกต่างยังไงบ้างครับ
โอเคครับผมแปรงเซรามิกที่เรากำลังพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็จะ ผมจะไม่พูดถึงตัวแปรงไนลอนที่มีเม็ด abrasive ที่เป็นเซรามิกอยู่ด้านในนะ
ครับ
วันนี้เราจะพูดถึงเป็นตัวแปรงที่เป็นเส้นใยเซรามิกแท้ๆเลย
เป็นเซรามิกโดยตรงเลย
ใช่เป็นแท่งเส้นใยเซรามิกเลยนะครับผมซึ่งไอตัวโครงสร้างของแปรงชนิดนี้นะครับถ้าดูจากภาพขยายนะครับถ้าดูจากรูปด้านซ้ายมือสุดเนี่ยก็จะเป็นเส้นใยแปรงที่เราเห็นปกติก็จะมีขนาดประมาณสัก
ครับ
สองถึงสาม มิล
ครับ
นะครับซึ่งเมื่อเราขยายเข้าไปด้านในเราจะพบว่าจะมีเส้นเล็กๆอยู่ด้านในจริงๆแล้วมันเป็นเส้นอลูมินาไฟเบอร์นะครับ
ครับผม
เส้นอลูมินาไฟเบอร์เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณครับสิบไมครอนหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร
อืม
นะครับซึ่งเราจะเห็นว่ามันจะมัดรวมตัวกันประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เส้นใย
ในหนึ่งเส้นใยนะครับ
ใช่ในหนึ่งเส้นที่เราเห็นที่เราสัมผัสได้ด้วยมือเนี่ยนะครับอ่าจริงๆแล้วข้างในจะมีเส้นใยเล็กๆมัดรวมตัวกันอยู่แล้วก็เรียงตัวอย่างเป็นระเบียบนะครับอยู่ด้านใน
อืม
ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เส้นใยครับพี่
ฟังดูแล้วก็น่าสนใจเลยนะครับ
ใช่
แล้วทำไมพวกนี้มันถึงเหมาะที่จะเอามาใช้บนเครื่องจักรในการในการขัดถูดีกว่า
จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าตัวแปรงพวกนี้มีคุณสมบัติหลักๆเลยนะครับคือเขาเรียกว่ายอมหักไม่ยอมงอครับพี่
อ๋อทันสมัยครับ
ทันสมัยใช่ไหม
ครับผมทีนี้มันมันเป็นยังไงยอมหักไม่ยอมงอเป็นแบบนักการเมืองสมัยนี้หรือว่ายังไงครับ
โอเค โอเค อ่ะครับ <laughs> นักการเมืองสมัยนี้ใช่ไหมครับก็จะไม่ยอมงอเหมือนกันใช่ไหมครับยอมหัก
ครับผม ตอนช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ยอมงอยอมหักอย่างเดียว
ไม่ยอมงอ <laughs> คล้ายๆกับแปรงของเราในวันนี้นะครับผมโอเคอ่าทีนี้ผมให้ดูรูปตัวอย่างก็แล้วกันนะจะได้อธิบายให้เห็นภาพได้ง่ายสุดนะครับคือคือในตัวอย่างที่เรามาให้ดูวันนี้เนี่ยครับจะเป็นเส้นใยด้านซ้ายมือสุดหมายเลขหนึ่งเนี่ยจะเป็นเส้นใยเซรามิกบัสนะครับส่วนรูปเส้นที่สองสีเทาๆอ่ะครับพี่จะเป็นเส้นใยอ่าเล่นใยไนลอนที่ด้านในมีเม็ด
ครับ
abrasive ผสมอยู่
ครับ
นะครับส่วนเส้นที่สามเนี่ยจะเป็นเส้นลวดที่เป็นลวดเหล็กนะครับส่วนเส้นที่สี่ก็คือจะเป็นลวดทองเหลืองนะครับ
อืม
เราสังเกตง่ายๆครับพี่ว่าแปรงเหล่านี้เนี่ยเมื่อนำไปใช้งานนะครับบางครั้งเนี่ยมันจะเกิดการเสียรูปอย่างถาวร
อ๋อครับ
นะครับคล้ายๆกับถ้าเราสัมผัสได้ง่ายๆใกล้ตัวเราก็คือแปรงสีฟันครับพี่
ครับอ๋อที่มันจะบานๆใช่ไหม
ใช่เมื่อเราใช้งานไปสักพักหนึ่งครับพี่แปรงสีฟันเนี่ยก็คือแปรงสีฟันก็เป็นไนลอนชนิดหนึ่งใช่ไหมครับมันก็จะเริ่มเสียรูปอย่างถาวรก็จะบานตัวออกนะครับเหมือนกันนะครับทีนี้วัสดุอื่นๆเนี่ยก็จะเสียรูปอย่างถาวรแต่ว่าจะมีอยู่วัสดุเดียวเท่านั้นในสี่ตัวอย่างนี้ก็คือตัวเส้นใยเซรามิกที่ผมพูดถึง
ครับ อืม
นะครับตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจะยังคงตัวอยู่เสมอ เมื่อใช้งานไปแล้วขณะใช้งานเนี่ยอาจจะอ่อนตัวไปตามแรงนะครับแต่เมื่อไรก็แล้วแต่ที่มันทำงานเสร็จแล้วเนี่ยมันจะกลับมาตรงเสมอ
อืม ครับ แล้วมันแข็งอย่างนี้มันไม่มันไม่หักเหรอครับ
จริงๆแล้วเนื่องมาจากว่าตัวมันมีขนาดเล็กมากมันก็พอที่จะให้ตัวได้แล้วก็ทำงานได้ดีนะครับผมทีนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับพี่แป๊ะครับก็คือว่าเราสังเกตง่ายๆครับว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แปรงสีฟันน่ะมือเราเป็นตัวแปรงใช่ไหมครับบางครั้งเนี่ยเส้นใยแปรงเนี่ยมันอาจจะไม่โดนโดนฟันเราแต่ว่าเราอ่ะก็ยังสามารถที่จะเขาเรียกว่า
อืม อ๋อ ครับ control มันได้ควบคุมได้
ใช่ควบคุมมันให้แปรงมันไปสัมผัสกับซี่ฟันของเราถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นเครื่องจักรอัตโนมัติเนี่ยเขาไม่มีความรู้สึกไม่มีตา
ครับ มันเคลื่อนที่ไปตามที่เรากำหนด
ใช่เช่นเซตระยะไว้หนึ่งระยะนะครับแต่ทีนี้พอแปรงเสียรูปไปแล้วเนี่ยแปรงมันก็จะไม่สัมผัสโดนชิ้นงาน
อืม ครับ
ตรงส่วนนี้เนี่ยก็เลยทำให้คุณภาพงานที่ได้จากการสัมผัสกับแปรงที่เสียรูปไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับหรือ
ตรงนี้ก็เป็นจุดแข็งที่สุดเลยสำหรับแปรงเซรามิกที่มันมาตอบโจทย์ตรงส่วนนี้นะครับ
ก็สามารถควบคุมคุณภาพแล้วก็ขนาดมันได้
ถูกต้องครับพี่เพราะว่าเราการันตีแน่นอนว่าแปรงจะสัมผัสกับชิ้นงานอย่างเสมอๆครับพี่ครับผม
ครับผม ทีนี้แล้วแล้วแล้วมันการนำไปใช้งานรูปแบบของการไปใช้งานมันเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคครับพี่อ๋อเดี๋ยวผมขออนุญาตนำเสนอเป็นคลิปวิดีโอกันละกันครับพี่ครับว่าตัวแปรงเนี่ยจริงๆแล้วแปรงพวกนี้ก็จะถูกนำไปแปรรูปนะเอาไป
อืม
ไปใส่กับอุปกรณ์บางอย่าง เพื่อทำให้มันสามารถที่จะใช้งานบนเครื่องจักรอัตโนมัติได้ อย่างที่เห็นในวิดีโอตอนนี้เนี่ยมันก็จะเอาไปทำงานพวก face milling ต่างๆนะครับหลังจากที่ใช้
ครับ
cutting tool ปาดชิ้นงานมาบางครั้งก็เกิดครีบนะครับ
อืม
เราก็จะใช้แปรงเหล่านี้ครับทำการลบครีบบนตัวชิ้นงานนะครับไอ้สีแดงๆที่เราเห็นก็คือตัวขนแปรงเซรามิก
ตัวแปลง
นะครับผมอันนี้ก็ลักษณะคล้ายกันแต่ว่า diameter เล็กลงนะครับตัวแปรงพวกนี้สามารถที่จะใช้งานกับพวกน้ำยา coolant ต่างๆได้ด้วยนะครับผม
อ๋อครับ
Material ก็สามารถทำได้หลาย Material นะครับสามารถทำความเรียบผิวให้ดีขึ้นก็ได้นะครับสามารถทำการ polishing ชิ้นงานอ่าอย่างในที่นี้เขาก็ทำการ polishing ผิวชิ้นงานให้มันดีขึ้น อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับพี่แป๊ะครับก็คือเอาลักษณะเป็นลักษณะของ
ครับ
wheel type ครับสามารถที่จะ ปาดทำงานที่เป็นด้านข้างของชิ้นงานได้นะครับผมประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแปรงก็ถูกสามารถที่จะเรียกว่าเอาไปดัดแปลงแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายบนเครื่องจักรอัตโนมัติครับพี่
ครับดูแล้วก็น่าสนใจเลยเพราะว่าไม่ต้องมาเสียเวลาเอามาในการลบครีบหรือขัดผิวข้างนอกเพราะว่าสามารถทำงานบนเครื่องจักรได้
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็สามารถควบคุมคุณภาพต่างๆได้ตามที่บอก
ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ข้อมูลที่คุยกันในวันนี้ก็น่าจะเพียงพอพอเห็นภาพแล้ว
ใช่
ว่าน่าจะเอาไปประยุกต์การใช้งานยังไง
วันนี้เราก็เรียกว่าแนะนำในเบื้องต้นนะครับจริงๆแล้วก็มี
ครับผม
detail อีกเยอะแยะมากมายแต่ว่าถ้าพูดวันนี้อาจจะใช้เวลายาวนานมาก
อ่าครับผม
ครับผม
ก็น่าจะเพียงพอสำหรับข้อมูลในการประกอบเบื้องต้นในวันนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ถ้าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆสำหรับในการติดตามกันนะครับผม
ได้ครับผม
วันนี้พวกเราสองคนก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับพี่
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ